กระเช้าลอยฟ้าแบบ แปด ที่นั่งหรือว่าเคเบิลคาร์ยังจอดนิ่งอยู่บนสถานีบริการกระเช้าลอยฟ้าบนเขาคอหงสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาเกือบปีแล้วนะครับหลังระบบขัดข้องไม่สามารถใช้งานได้ตามปกตินักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งกระเช้าลอยฟ้าจากสถานีที่สามบริเวณพระพุทธมงคลมหาราชมายังสถานีที่สี่บริเวณศาลท้าวมหาพรหมเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่สามารถใช้บริการได้ จากการตรวจสอบทั้งสองสถานีก็เจอเพียงแม่บ้านทำความสะอาดนะครับแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลหรือว่าคอยตอบคำถามนักท่องเที่ยว คนที่มาเที่ยวบอกว่ามาที่นี่หลายครั้งนะครับอยากจะนั่งกระเช้าลอยฟ้าสักครั้งแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะว่าปิดบริการอยู่
คือมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าอยากจะมาลอง นั่งดูแต่ว่ามาปั๊บก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงดใช้บริการ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันเสียหรือว่า อาจจะอาจจะอาจจะเสียแหละ เพราะว่า แต่ส่วนใหญ่มาแล้วไม่ไม่ค่อยตรงกับที่เปิดบริการสักทีหนึ่ง
เช่นเดียวกับไกด์นักท่องเที่ยวนะครับก็บอกว่าเขาคอหงเป็นแลนด์มาร์คที่ทั้งคนจีนมาเลเซียสิงคโปร์รู้จักกันเป็นอย่างดีครับเพราะมีท้าวมหาพรหมศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นักท่องเที่ยวมากันไม่ขาดสายพอเห็นกระเช้าปิดแบบนี้หลายคนก็ต้องผิดหวังครับ
นี่ปิดไปหลายเดือนแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ
เราได้สอบถามทางเทศบาลไหมว่าทำไมเคเบิลคาร์ถึงไม่เปิดบริการ
ไม่ได้ถามเคยถามแต่หน้าเคาน์เตอร์เขาก็บอกว่าปิดชั่วคราวแค่นั้น ครับ
เสียดายไหม
เสียดายครับบางทีคนแก่คนสูงอายุบางทีเขาก็จะนั่งสะดวกมาตรงนี้ครับ
ก็ส่วนมาก คนสูงอายุหน่อยที่เขาที่เขาแบบไม่ไม่สามารถขับรถมาทางนี้ได้เขาก็จะไปจอดทางฝั่งพระพุทธแล้วก็นั่ง cable car มาฝั่งนี้ค่ะแต่ว่าพอตอนนี้ปิดปรับปรุงก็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 ต้องใช้บริการรถสาธารณะที่ต้องแบบข้ามเขามาฝั่งนี้ค่ะ
ด้านผู้อำนวยการส่วนโยธาธิการเทศบาลนครหาดใหญ่บอกว่าปิดให้บริการกระเช้าลอยฟ้าเพราะว่าระบบขัดข้องแล้วก็ใช้งานมานานถึง สิบสอง ปีครับตอนนี้ประสานไปยังบริษัทผู้ผลิตกระเช้าไฟฟ้าที่ประเทศออสเตรียแล้วและทางบริษัทจะส่งตัวแทนมาซ่อมให้นะครับคาดว่าเดือนพฤษภาคมนี้กระเช้าลอยฟ้าจะกลับมาเปิดบริการแน่นอน